ไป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 เลยดีกว่าไป
มึงสิไปยังมึงไปนอนเลยมึงไปนอน
เฮ้ย ไปไปไปเฮ้ย
เอ้า ยังวะ
เที่ยวอยู่นี่แหละ
โอ้ย ห้วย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 บักนี่
เอา ก็เป็นสั้น
ไปไปไป โอ้ยตั้งเราก็ตั้งเราก็
เอาตาขึ้นเอาตาขึ้น
ไปเที่ยวกะลีกะลี
เฮ้ย
กะลีนะเอ้ย
ไป
จังได๋
เอา
ขี้กากนะ ว้าย
มานี่ สบาย สบาย
คุณยังไงคุณนะ
เ
เขากินนี้มันกินรถเขากินรถ
อ้ยสบาย
ไป
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ ผมเบาอีกทีมงานทั้งบ้านนาครับ วันนี้ครับพี่น้องมีโอกาสได้มานั่งกินข้าวกินน้ำอย่างที่พี่น้องได้ติดตามนะครับเนาะอยู่โคกหนองนาไอ้บ่าวนิพล คำตากล้าครับ
ครับ
พอดีครับวันนี้นั่งไปนั่งมา
ครับ
มีอาจารย์ไงนะครับอาจารย์ศรีนโซก็มานั่งน้ำคือเก่านะครับ ได้ปรึกษากันเนาะไอ้เนาะ
แมน
ปรึกษากันเรื่องหลายเรื่อง
คุยกันเข้านั่งกินข้าวแล้วก็ คุยกันในเรื่องการทำงาน
ครับ
ของอาจารย์ เพราะว่านิทานก้อมเนี่ย มันเป็นการสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้พี่น้อง เวลาเมื่อยๆมาเบิ่งมันคลายเครียดนะ
ครับ
แต่ว่าเขาบ่เคยเห็นผมเอง
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านบ่เคยเห็นเบื้องหลัง
แม่น
แล้วก็อยากเบิ่งสดๆว่าวิธีการทำงานอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีทีมอยู่บ่ใส่กล้องจักตัวเฮ็ดงานอะไร
แม่นครับ
อยากจัดสั้นๆจักหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่ง
ครับ
ที่พี่น้องสิได้เห็นต่อไปนี่มันเป็นการแสดง
เป็นการแสดง
เขาบอกคำจาก็อาจจะมีเนื้อหาที่มัน
บ่เหมาะสมเนาะ
แต่ว่ามันเป็นภาษาของอีสานมันเป็นภาษาที่แบบตรงๆเลยเนาะครับอาจารย์ครับ
อีสานอีสานอีสาน ครับแมนแมน
มันเป็นภาษาที่แบบตรงๆฟังแล้วมันคือจังยกเช่น
ไม่ ต้องแปล
ครับยกเช่นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ต้องแปล
อันเมียดาเอ้ยบักข้าวกว่าบัก ตับไตใส่พุ่งอย่างสินะครับมันเป็นแบบคำสวยงามบ้านเฮาแม่นบ่ครับพี่
ครับ เป็นภาษาอีสานบ้านเฮา
แล้วมันกะผมว่ามันมีเสน่ห์กะเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศ
ครับ ครับ
ที่เฮากำลังสิเซต
ท้ายสั้นๆ
มันบ่แม่นการเซตนะครับมันคือเหตุการณ์
ขึ้นได้
คือได้ปุ๊บเฮ็ดเลย
นั่งเว้ากันขึ้นได้
แม่นครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศนั่น
ลงมือเฮ็ดเลย ครับ
เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามรับชมครับ
ตามไปครับพี่น้องครับ
ล็อกล็อกมันก็เปิดขวดมันใส่เลยนะ
เอาครับเชิญแก้วนะครับเชิญแก้วนะ
เอาอึบอ่ะ
โอ้ยขวดใหญ่เลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ไปมองไหนล่ะไปมองไหนล่ะ
ไปบ่ได้ล่ะ
เอาสิ ค่ายแม็กมันสิมีผู้หนึงบอกว่าเฮ้ย มีหม่องเที่ยวว่าแถวบ้านเฮานะผู้ใดเว้าก็ได้เอา
เอาบ่าวไทยอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอาเด้อ
มีหม่องเที่ยววะแถวบ้านเฮาอ่ะ
ห่วย
ผสมในเสียง
มีหม่องเที่ยววะแถวบ้านเฮา
ได้เป็นเพียรตัวย่องแสดงเนี่ย แล้วพี่แขกแล้วให้เป็นเพียรตัวย่องแสดงเนี่ยมีอยู่ตัวบางเที่ยวสิพาไปเที่ยวมื้อแรง
ไปกับไปอ่ะไปกับไปไปกับไป
ผสมยังไงเนี่ยแฟน
ได้เป็นเพี้ยนแล้วบ้างอีก
ตกลงกันแล้วบาดนี้เพิ่นสิพากันไปเที่ยวกะหรี่
เอ๊ะจังไหนเรามาจานไปเลย
เดี๋ยวนะ
เอาไหมมันต้องคัดมันยังบ่
บ่ต้องมองบ่ต้อง
เอาอีก
ไม่ต้อง
มองกล้อง
เอาอีก
มองกล้องนะไม่ต้องมอง
บ่ต้องมองกล้องเล่นไป
ดอก
กล้องนะ
เลยเล่นไปเลยบ่ต้องมองกล้อง
มึงหันคิ้วได้แล้ว
เบื้องหลังไทยนิทานก้อมครับพี่น้อง
เอาจังไหม
มึงหันได้แล้วนะ
เบื้องหลังครับตอนนี้ไทยนี่ให้กล้อง
บ่เคยเสด็จ
ทั้งพุ่นก็เว้ากันไปโซกันมายกแก้วกันไปนำ
ทุก
action
เป็นที่ครับทุกคนเขาบ่ต้องมองกล้อง
ครับ
เออไม่ต้องเรียกมองกล้อง
จ้า
ว่ากันไปตามภาษา
เอา
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
เขาคุยกันธรรมดาแต่ว่าทุกคนห้ามมองกล้องมันจะเป็นเดี๋ยวอาจารย์ซีมันจะไปพลาดเองครับครับแมน
เดี๋ยวไป
ตอนนี้แม้แต่เขาคุยกันตอนนี้ฟิวมันไหนเลยเนี่ยอาจารย์มันจะไปพลาดเลยเนี่ยครับ
ของแท้
มันจะ
นะครับ
เอาน้ำโคกมา
เฮ้ย
ขออย่างเดียวอย่าหันมาบังกล้อง
เอ้ย
เจ
ขออย่างเดียวอย่าหันไปเบิ่งกล้องขออย่างเดียวอย่าหันไปเบิ่งกล้องเอาตามจอกตามจอก
้ยเอ็ม 150 เนี่ย
เอา
ตามจอกตามจอกเอา
โอ้
โอ้ย
ไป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 
ได้การแล้วมื้อแรงสิไปหากันยังไงฮะ ยังไงครับ
ลืมบท
ลืมบท
ลงยกอีหลีอ่ะ
ใช่ไหม
มาเนี่ย
ลงยกอีหลีเนี่ย
เมาสิเมาแล้วว่ะนะ
เข้าปากนี่ดู
เออมาเสียเมาว่ะ
ออกอากาศมานี่คือ
อันนี้คือเบื้องหลังครับพี่น้องครับเบื้องหลังนิทานก้อมครับ
ก้มไปขาเจ้าของสินะ
เนี่ยคือว่าอาจารย์
ถ่ายบรรยากาศในพี่น้องเขาได้เบิ่ง
ให้ถือแก้ววะ
จังหาติดตามเบิ่ง
ให้ถือแก้ววะครับ
เอาเริ่มเมากับพวกคืนพวกนี้เขาเริ่มว่ามันคือเมาเดี๋ยวว่าคือพวกนี้เราเว้ากันนะ
โอ้
เออ
เบ้าเอกขึ้นเมาใช่ป่ะ
ก้มลงก้มลง
คุยกันไปจังมาค่อยค่อยแย่ลงกันละ
เด่นให้นะ
โอ้ยมวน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 
ปิ้นเด่นให้นะ
ฮะ
เด่นให้
กัน กินกินกินเอาเฮ้ยเต็มที่เต็มที่ผมมีปัญหา
จับนิ่งบ่ละ
ยังยังเลย
เลย เอา
ฉลองฉลอง
สไลด์ใส่ยกยกยกโอ้ยห้ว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 ยบักนี่
เอา ก็เป็นท่าน
คือเมาแท้ละเลย
เฮ้ยเมา
โอ้ย
เออ
แก้วแตกเลยนะ
เมาแห้งเมาแห้ง
ฟูบแล้วบ่าดิฟูบจักหน่อย
โอ้ยมัน
ฮะ
ฟูบจักหน่อย
จังไดเลยน่ะ
เฮ้ย
ท่านละท่านั่นละท่านั่นละ
ห้วยห้วยเมาอ่ะ
หัวซักแล้วตายตายวันนี้หัว
จังไดอ่ะ
นี่บ่นี่
ซักแล้ว
ฮะ
เบิ่งท่านนี่ปรึกษากันมันคืออะไรวะ
หัวซักผ้าเข้าแล้ว
มันคือบ่ เอาหนึ่ง
เราไม่ได้ดำขึ้นตัวเองเนาะ
ซื้อไว้อยู่บ่ซื้อ
เอาไทยบอกไหม
เอาหนึ่งสองสาม
ไว้อยู่บ่
ไป มันคืออะไรมันคือเมา
อ๋ อมันคือบ่เนี่ย
คือตัว
ว่า
เมาคือหรือ
เอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
บ่ได้เมาคือเฮ้ย
เดี๋ยว นะพี่ เขาว่าเอามันแม่นอนเท่านั้น
อ่ะ
อ่ะเอาว่าเอามือนอนมือนอนดีกว่า
ตั้งละ
เอากลับมือนอน
มันคือเดียววะนั่น
บ่คือแล้วบ่คือแล้ว
คือ
เลยเมื่อได้เนาะ
ถามว่าเอามันพาไปส่งหาเมียมันดีกว่า
ข้ามไปส่งบ่ข้ามไปส่งหาเมียนบ่เดี๋ยวปะ โอ้ย ไอ้กระดักกระดอที่ขึ้นเมายังไง
กูสิพาไปเที่ยวกะหรี่วะท่านบัดนี้
โอ้ไป
ตัวนะ ลุกลุกลุกสิพาไปเที่ยว
เอ้ย
ไปพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
เอ้ย
ไปไปไปเดี๋ยวครับเที่ยวเกาหลีไปไป
เออ
ไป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  โอ้ยตั้งเราก็ตั้งเราก็
มาเต้าขึ้นมาเต้าขึ้นเอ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 าขึ้น
ไปเที่ยวกะลีกะลี
เฮ้ยกะหรี่
กะลี นะเฮ้ย
มามามา
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไปไป
จังได๋
เอา
ขี้กากแท้ว้าย
บ่แม่นสู่น้ำเขานะสบายว่าท่าน
เออ สบาย สบาย สบาย
ผมยังไงคุณนะ
เออ
มึงกินนี้มึงปีลบมึงปีลบ
เอ้ยสบายไปไป
ไปกันไป ไป สบาย
ไปแล้ว
พี่วิ่งเลย พี่วิ่งตามไปดิ
เอาไปนั่ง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 
โอเคครับ มา
โอ้เรียเลยพี่เรียเลย
ก็สิว่าซุปนี่เฮ็ดหยังกัน
เรียเลย มาแก่ข่าวเด้อเห็นหยังมากันนั่น
โอ้พี่น้องครับ
มาแก่ข่าวเด้อ
อันนี้คือเบื้องหลังว่ะ
น้องปิ่นขึ้นไปบนเถียงนาเด้
อ๋อ
จ้า
มาแก่ข่าวกันแก่ข่าวกัน
อันนี้ครับอันนี้คือ คิดคอนเทนต์กันได้
ครับ
บางทีนี่ก็เลยเอากันสดๆเลยใ
เอามา
ครับ
ห้พี่ให้น้องเบื้องภาพบรรยากาศการทำงานเบื้องหลัง
นี่คือการด้น
ครับ
ครับ
นิทานก้อม
การด้น
ด้น
ครับการด้น
คิดได้ด้นลองดู
นิทานก้อมแต่ถ้าพี่น้องอยาก
ไม่มีอะไรเตรียมมา
ครับ
บ่ได้เตรียมเลยอันนี้บ่ได้เขียนบทสดๆถ้าพี่น้องอยากเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดให้พี่น้องไปเบิ่งช่องนิทานก้อมสีกันโซพี่น้องหาที่ตามไป
สดๆเลยสดๆเลย
พี่น้องผ่านติดตามนะครับพิมพ์เข้ามา
เฮ้ยพาไปเที่ยวดิ
ไป
ไป
ไปบ่ได้ดอกไปบ่ได้ดอก
เอา
โอเคครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
สถานที่
ไป
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนโล่บ่เปลี่ยนโล่
อ่ะพี่น้องครับ
คัดครับพี่น้องครับคัดครับเปลี่ยนโล่
คั ดเปลี่ยนโลครับ
ไฟแสงไฟอันนี้
อัน
หันมา
เป็นยังไงพระเอกเคลื่อนเล่นคืนครับ
โอ้ยต้องคือแล้วครับ
มัน
การแสดง
ว่าเป็นเมาอีหลีไหม
ต้องคือ
มันเบิดบนแล้วจะตายยืนเบิดบนแล้ว
acting
เออ
เลย
ออก acting ได้ไหนฮะโอ้ยกูเสิร์ชจ่ายแล้วมึง
เออ เออ
งูเขาก็โจมมาเนาะ
เออเออ
เอ้ย ดูตายเฮ้ยนะมาดิ
ปินปิดไฟปินปิดไฟ ปินปิดไฟก่อนยามนั้นเมียลงมาเปิดไฟให้อยู่หัวกันไดไหม
โทรศัพท์ออกเลยครับโทรศัพท์ไปเลย
อ่ะ
ออกมา
พี่น้องครับเขา
บ่ ย่ามนั้นเขาสิ เด่นโปรแกรมเอา ตอนนี้ที่เฮ็ดมืดๆ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
พ่อน้องปีนไปกด
เออเบิ่ง
สดๆเลยครับ
สวิตช์ปั๊บ
เรื่อยๆเลยครับพี่น้อง
นี่คือบ่ได้
แล้วที่เฮ็ดให้สว่างขึ้นมา
เฮาบ่ได้เขียนบทเฮาบ่ได้เตรียมการอหยังนั่น
คือตัวเอา
คือนั่งกินข้าวแล้วคุยกันปุ๊บแล้วก็คิด โปรเจกต์
โอ้บ่ว่าสิบ่ถึงมื้อนี้ได้
เอาเลย
ครับ
เป็นดารานะเขาเจ้าพร้อม
แล้วก็ถ้าเบิ่ง
นิทานก่อนนะ
บรรยากาศว่ารูปแบบจะออกมาอย่างไร
เอาสิ
ครับอ่ะ
ให้
เพื่อให้
เบาอีกสิให้เบิ่ง
อาจารย์
มันสมจริงต้องจากเขายางมาทางคนได้
ยาวๆเลย เออ
ทางไหนครับ
ยางมาทาง
ยังมาแต่ทางป่าพุ่นบ่
อ๋อทางโอ่งว่ะ
ที่โผล่ออกมา
โอเคครับโอเคกับแบกข้อกันมากเมื่อกี้เนอะ
เออเออ เออเออเออมัน
บัดนี้อาจารย์ต้องบอกทีมนักแสดงทั้งนี้ก็ต้องว่า
ทั้งนี้มาหอดเฮียนกับทำท่าว่าเป็นต้มไง
นี่ครับบรรยากาศเฮา
อ๋อเฮ้ยกูพามึงมาหัดหรอหมอ
เขาเป็นไปวะ นั่น ลักษณะนี้ฮะ
อีหลาน้อยน้องที่แอลนอนหลับแล้วครับพี่น้องครับหลับแล้ว
ไฟสีมาติดแหงขัดนี่คือนะ
บ่ ผมสิใส่โปรแกรมช่วยผมสิดึงแสงให้มันบางลง
นี่ อีหลาหลับแล้วครับอีหลาหลับแล้วเอ้าพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน
ก็บอกเป็นทำท่าเปิดปั๊บปฏิเหตุเห็นแจ้งขึ้น
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ ฮอดให้ไล่ ฮอดให้ไล่
เนี่ย
บอกว่า ฮอดให้ไล่นี่ ช่วงจังหวะเมียตบเนี่ยมันตบอีหลีป่ะครับ
ตบดิ
ผมสิเจ็บเลยอาจารย์บอกเมียผมจะตบแห้ง
ต้นซาซาก็ได้อาทิตย์ปีไทยก็ได้
ฮะ บ่
แมน
มุมกล้อง
แต่ว่า
บ่
เอาเต็มที่เลย
คันโต๊ะบ่แห้งมันบ่ได้อารมณ์ได้เลย
เอาเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะ
เขาก็สิว่าบ่าวนิพลแสดงบ่ได้เด้
อย่าไปยุ่งเลยอาจารย์ ตบผมนี่ปินเลย
เอาไปนะครับให้เบิ่งบรรยากาศยาวๆกัน
โอเคครับ
เอาเต็มที่เลยนะครับภูมิกับสั่งครับเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยนะจ๊ะตบแรงๆเลยนะครับ
เอาสิจับกล้อง
เอาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน
เอาสิตัวรุดก็ได้ตัวว่าไปน้ำมู
ฮะ
ตัวว่าไปน้ำมูเลย
ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้อง
เออเอา
แม่น
ไว้เลย
บออีตั้งกล้องไว้
เออตั้งกล้องตั้งกล้อง
บอเอ็นลากไปดิมั้งนะ
มาทางนี้ไปทางได้ดี เนี่ยบ่ไปทางเบื้องหลังเลย พูดแล้วเรตติ้งอ่ะ
มันได้แสน
เนี่ยฉลาดเนี่ยไปทางเบื้องหลังก่อนอันนี้บ่เอาแล้วคัดไปคัดไป
น้องปิ่นนอนเลย
กัน
น้องปิ่นนอนเลย
เอาหิวปีกแม่
คือยังไงมันวิดเฟรมกัน
จับมือกันย่างอะไร
เฮ้ยฟังแน่โอ้ยให้มันวิด
อ๋อมันไม่บิดใช่ไหม
วิดสิ่งกีดขวางก่อน
เดี๋ยวไอ้สิออกไปก่อน
เดี๋ยวเข้าไปละเข้าไปละ
ไปอีกไปอีก
โอ้ยมันติดแตกก็เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์ครับ
เออเอา action
เดี๋ยวครับอาจารย์ครับเรานักแสดงไม่ยิ่งนี้
นี่อะไรวิ่งนอนอยู่หันบ่มีปัญหา
จะเอิ้นมาขึ้นครับขึ้นมาไหน
บ่มีปัญหา
อ๋อฉากก็ไปเนาะ
เอาแต่มือเจ้า
ไป action ยัง
action
ไปเมาไปเขานี่หลังลูกพี่เขาไป
โอ้ยดีเลยเมาดีเลย
ไม่ได้เมาเลยเมาแห้ง
นี่อย่าย่างไก่มา
ฮะ
เอาไหม
เอาไก่บอก
เดี๋ยวเข้าไป
ไก่บอกครับ
ลืมกำกับ
ครับ
เจ้ายังเมาของไหล
เออจ้า
เมื่อวานนี้ทำทางมาติดยังวะ
โอเคอย่าเหี่ยวแห้ง
อันนี้ก็ยื้อยังแล้วท่านติดไว้เบิ่งท่าทางได้ดิมั้ยไอ้
เอ็ดแข็งๆเลยนะ
ไอ้ล่ะยาวมากนะ
พี่เรามาซ่องกันสิ
พ่อมึงด่านะเงียบตบหนาเพี้ยนะโอ้วันนี้ง่วงว่ามึงมูนะแต่ดีคือโหดแมงสว่าง
โอ้
ว่านี่นะ
แสดงว่าผมต้องเป็นตัวห้าเลย
ตัวห้าดิ
ผมแสดงห้าได้อยู่ป่ะ
พระเอกนี่เนี่ย
เห็นได้ไป
ผมแสดงเดี๋ยวอาจารย์ผมไปเล่น MV มันบทซึ่งนะครับฉีกบทได้เลยเป็นตัวห้าเลย
เอาเอามา action
เดี๋ยวเรา
มาเลย
ข้างเดียวป่ะ
เอาแล้วป่ะ
เอา
ไป
โม
มาฮอดแล้วหนีแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ย
เอดเวนเจอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทางล่างซื้อมาครับอาจารย์ครับ
เกิดนี่เนาะ
กะลีมันคือ กะลีมันอย่าหัวกะลีอย่าหัว
เอาดิเงียบทุกคนเหรอเงียบกึ๊บห้ามหัว
เฮ้ย
เอาสีแบบนี้ซ้ำกันไหมเงียบ
เฮ้ย
เฮ้ยเงียบนะเขารู้ว่า
เงียบไปเมื่อกี้เงียบนะกะลีมันอดหัวมาได้ซื้อตอนนี้
เอา
มันอดเดียวนะขาตีน
เปิดหัวมาเลย
อาจารย์
น้องปิ่นเปิดมาแล้วมานั่งตรงนี้เลยนะ
ใส่คำใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับเพราะว่าเป็นการแสดงนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ
เอาพื้นนั่นหนีจากที่เก่าแล้วครับ action
จำมองยืนได้ไหมครับเอาไว้นะ
action มา มา
โอ้โห
ให้หัวก้อนอย่าเปล่า
เก็บเอาเบื้องหลังฉากนี้ดิเนาะ
อย่าขำนะ
อย่าหัว
คือโมโหนะ
อยากเก็บเอาเบื้องหลังฉากนี้ดิ
กัดฟันนะ
ให้นาศูนย์ให้นาศูนย์ศูนย์ในผัวตอนนี้
เออมาเดินมา ช้าๆนะ
โอ้ย
เอาไว้เอาไว้ take สอง take สอง
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน
เอาไว้ครับเอาไว้เอาไว้
เปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน
อย่า หัวต่ำหัวต่ำ
โอ้ พูด
เนี่ยน้องปีน้องปีทำอย่างนี้นะก็เดินมามา
ในการ
นั่งลงสิ
นั่งลงอย่างที่บอก
เออ เออนั่นแหละ
เอาเลยมา
โอ้เดี๋ยวอาจารย์
เอาดีนะ
ตบอีนี่บ่ดิ
เต็มที่เลยนะ
เออเบาๆนั่นแหละก็บอกกันเองนี่
ตบ ตบข้างนี้หรือตบข้างนี้
ตบใจตบใจ
ทางไหนก็ได้
มุมกล้องมันอยู่พี่มันตบซ้ายหรือตบขวา
เอาถนัดข้างนี้เนาะ
กะดีแมงโหดแต่ว่าเขาไปมองเงินปาก
เอาขวา
ถนัดข้างนี้เนาะ
ว่ากับมูหรือว่ากับ
บอกเขาเมียตอนนั้นบอกเขามูตอนนั้นกะดีแมงก็ยังก็โหด
ว่ากับเบี้ยบ่ กะลีแม่ก็คือโหดตะวันเอ้ยไปทางอื่นเลย
โมแมนพ่อกะดีตบเพี้ยแล้ววะ
อ๋ออย่า
สะดุ้งนะ
โอ้
เข้ากันสะดุ้ง
คืองวกว่าหาพวกนี้ไง
อ๋อบอกกับมู
แต่ว่าบอกกับมู
โอเคครับ
กะดีแมวยังก็คือโหดแต่ว่า
โอเคครับ
พากูไปมองอื่นเถอะ
ไปในย่างออกใส่
กำลังที่ย่างไปเมียมึงที่ไปใส่เลย
อ๋อ ต่อเนื่องเลยป่ะครับ
เออตอนเนี้ย ตอนเนี้ยได้ยังดี
โอเคป่ะเอาก็ไหม
เอาไหม
เอาตัว
ฮะ
ประมาณ
ยืนอยู่ที่เดิมครับยืนอยู่ที่เดิม
มองเก้าบ่
จิเปลี่ยนมุมก็ได้ เปลี่ยนมุมก็ได้อ้าว action เฮ้ยฟังฮะฟังซ้ำกัน มันติดไปวะมันไปติดไหนวะ ผีใส่วะ เดินมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นยังคือเมากระดอกกระเดียแฮะ
เฮ้ย กะลีแม่งนี่คือโหดใช่ปะ
เอาไหมเอาไหมเอาสีหน้านะ น้องบิดเอาสีหน้าน้องบิดดีกว่าเดินขึ้น
บ่
เดินมาเดี๋ยวถ่ายหน้ามา ถ้าหน้าไม่ได้ก็ถาม
บ่ทันตบแม่นบ่หรือตบอีกบ่
นะเดินมา
บ่อันนี้กล้องไปโคตรละ
เดี๋ยวให้เราทำสมาธิกันโหด
หมด
ห้ามพูดห้ามจริงเดี๋ยวจะหัวเราะนั่งลงให้สีหน้านั่งมองนานๆก่อน ตบ
เป็นยังคือเมา
สุดยอด
ตบผมอีหลีครับพี่ ตบผมอีหลีครับ
ขอว่ามันต่อ เป็นต่อเนื่อง
ทางนี้เนาะ
ขอเป็นภาพต่อเนื่อง
เป็นครูครับ
เอาเมื่อกี้มันได้
เมื่อกี้หันคุยกับมูแล้ว
ภาพที่ตัดมาเป็นภาพต่อเนื่องคือตบอีกทีนึง
เออตัวอีกทีนึงตัวอีกทีนึง
โอเคโอเค
คือใช่ถ้าคุณพวกนั้นฮับนะ
โอเค
อาจจะเท่หรือว่าฮับก็ได้นะ มาได้ หนึ่งสองสาม
เนี่ย
เฮ้ยบ่คือ
ไม่แห้งเลยไม่แห้งเลย
เอาให้แง่งเนาะ
บอกว่า พอดี พักก็ซื้อปิ้นปิ้นปิ้น
เอาไหมเอาไหม
เออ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 เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออนั่นแหละ
โอ้ แม่งคือโหดนะ บ่ได้เอาไหม
เอาได้ครับ
เอาแห้งๆมาดิง่วงมาหมูเฮ็ดหน้าถึงเฮ็ดมันเธอเลยท่าหน้านะ ตอนนี้มันคือทบแห้งงานถูกวะ ไม่ถ้าตบได้แล้วนะหัวปิ้นไปแล้ว action
ตบตบ
ปิ้นเองไหมล่ะ
ตบปิ้นเลยไป
เออไปปิ้นเอาปิ้นปิ้นเอามือพังมา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยนะ
มามาปิ้นเลย
ไป
โอ้งง เอาไหมไว้ว่าไหม
ได้บ่บ่ได้บ่
บ่ได้ครับ
ว่าไม่อีกเที่ยนึง
อ่านบ่ครับเอา
เอาไหมตัวนี้ครับ
ว่าว่างไหนอยู่บ่ได้ยิน
เฮ้ยกะลี่แม่งก็โหดใช่ปะ
อีกเที่ยนึงกะลีแม่งคือตบแห้งเลย action
เนี่ย เออนั่น
เฮ้ยลี่แม่งคือตบแห้งใช่ปะ อาจารย์จะพาผมหัวไหม
พากูไปว่า พากูไปซ่องอื่นได้ปะ action
พากูไปซ่องอื่นเถอะวะ
ต่อเนื่องเด้อ
ครับยังไงบ่เนี่ย
พวกนี้กับ
เอาขึ้นเอาครับ
ไป ท่านท่าที่ไปนะท่านท่าที่หนีนะ
เอาหนึ่งสอง
เนี่ยดึงไว้ป่ะนี่ action
ไป
ไปยายไปนอน ไปนอน
พวกนี้กับท่านเก่าตัวน้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่นี่ละเนี่ย
โอ้ย
มันดึงเสือขาดอีหลีเลย
อารมณ์มันไม้ดีเนี่ยนะ
ได้เหรอนี่
ไปเอาไปซ้ำนั่นละ
มาเลย
อารมณ์ไม้ดีครับนางเอกเขา อารมณ์มาจริงครับ โอ้เที่ยวตื่น เที่ยวตื่นครับเนี่ยพี่น้องครับเป็นบรรยากาศอุ้ยเบิ่งยาวๆกับเบาเอกครับ สุดยอดสุดยอดครับทีมงานคุณภาพ จริง ๆ ครับ
ครับผม ฝากผลงานนะครับ
ครับ
มีแต่
มีแต่ยูทูบเบอร์
เรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า4 นาที
ครับ
เด่นน้ำกันมื้อนี้มีทั้งเบิดกะ หาหกช่องครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เมื่อกี้อารมณ์มาเต็มนะครับ
เสียขาดอีหลี
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องครับ
เก็บกดอีหยังวะเนี่ย
คือมัน
feeling การแสดง
feeling
แมนแมนเพราะว่าสังเกตเบื้องครับ
ให้พี่น้องได้เห็นเบื้องหลังว่า กว่าสิมาเป็นนิทานแต่ละเรื่องเนี่ยการเก็บภาพ
ครับ
แต่ละมุมแต่ละมุม คือนักแสดงต้องจำว่าเขายืนเขา mark จุดไว้ว่าเขาอยู่บางใดได้เราต้องเล่นแบบเดิมหลายๆ
แม่นครับ
take
ครับครับ
นะ
ถ้าเป็นภาษาทางด้านภาพยนตร์เขาเรียกว่าควบคุมภาพ
นี่คือการทำงาน
เอาถามผู้กำกับครับผู้กำกับผู้กำกับ
มี ควบคุมภาพ
ผู้กำกับครับผู้กำกับครับเป็นยังไงบ้างครับ ผลงานชิ้นนี้คาด
ถือว่าเป็นการกันด้น
การด้น
เขาเอ่นว่าด้นด้นไทย
มานี่สิ
ครับ
พูดตามท้ายตามความเข้าใจอ่ะ
สิ เอิ้นว่าพี่น้องสิหัวนัว
วอนัวหัวมวนครับ
หรือไม่
กระดุมเสื้อเฮีย
มันขึ้นอยู่ครับ ผู้ภาคให้พี่น้อง
ครับ
ชม
คือว่า
ชมเบิ่งผลงานมา
คือว่าเมื่อนี้ว่าทุกคนนี่บ่เคยแสดงกับคนน่ะ
แมน
บ่เคยครับบ่เคย
ไม่เคย
มาถามไอ้พี่
ทุกคนไม่เคยแสดงสักคนแต่ว่า
ผู้ชายครอบครัวครับ เคย
ครับ
ครับ
โอ้มันนี่สุดยอดครับได้ประสบการณ์ใหม่
เคยแสดงไหมครับ แสดงว่าครับเคยแสดง
บ่ครับ
แต่ว่าที่หัวมันซ้ำใดต้องเบิ่งตัดต่อ
ครับ
ภาคใส่เสียงแล้ว
นี่คือสดๆเขาเห็นสดๆบ่มีบท บ่มีบทบ่ได้เขียนสคริปต์ นั่งคุยกันคิดกันได้ก็เลยเอาจัดจักหน่อย
ครับ
จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งวิธีการทำงาน
สุดยอด
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง การ พากย์นิทานก้อมของอาจารย์ศรีว่าจะออกมารูปแบบใดไปติดตาม
เบื้องหลังอยู่ในนี่แล้วสิไปเบื้องได้อยู่ไส
ผู้ไทดำนี่เล่นคือ
เล่นคือครับสุดยอดมากบ่เคยเล่น
บ่เคยเล่นครับบ่เคยเล่นส่วนมากไปผู้เดียว
แต่ว่าเล่นนิทานก้อมสุดยอดมากครับ
จังซี่เดี๋ยวบ่เคยเล่น
เอ็ดเวนเจอร์
ไปผู้เดียวเลยให้ไล่เมียหากระดุม
เสื้อ
เสื้อเฮีย
เอาพี่น้องครับ อันเพราะว่า
ที่ไม่น้ำเงียบให้ผัวเลย
ขอชื่นชมปิ่นนะครับว่าปิ่นเบาเอเคยเทส MV ให้เทียนึงแล้วนะครับเฮ็ดให้แล้ว เวลาอารมณ์แสดงจะมาจริงเมื่อกี้ก็มาจริงใช่ไหมครับ ใช่ไหมสังเกตว่าอารมณ์มานะ ปิ่นรู้สึกว่าปิ่นเล่นดีมาก
คนอื่นเบิ่ง
อ่า
เจ้าของเบิ่งนี่
เบิ่งไม่รู้แต่ปิ่นแสดงดีมากนะครับ เพราะว่าเบาเอกก็เคยกำกับนะครับจะฝ่าทอเดอร์กับพี่นายชวการนะครับอารมณ์มาง่ายมากครับแสดงดีมากครับ ตอนนี้มาหากระดุมครับพี่น้องครับ
บ่เห็นดอก
นางเอกดึงกระดุมพระเอกขาดครับ
เดี๋ยวจะหาหยิบใจ
พี่น้องครับคักหลายครับหลาย
เจ็บเด้อ
ไม่
ย่างไปพุ่นยัง
บ่มีน้อยไม่มีน้อยครับไม่มีน้อย
ไม่มีน้อย
จริงๆครับ
ที่ณตอนนี้นั่งอยู่ทั้งหมดยังไม่มีใครรู้ว่าภาพจะออกมายังไง
ครับ
ไปรับชมพร้อมกันที่ นิทานก้อม
สีคันโซ่นะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ้งนะครับเด้อช่องนิทานก้อมสีคันโซ่ครับ
บ่าวนิพลและทุกท่านที่ได้เบิ้งพร้อมกันกับพี่กับน้องเฮา
ครับ อ่ะสุดท้ายครับให้ผู้กำกับนะครับ ฝากช่องตัวเองนะครับ ฝากผลงานเจ้าของครับ
วัตถุภาพอะไรเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับบรรยากาศบ้านเขา
ธรรมชาติครับธรรมชาติเขาเลยแบบ
คือกันไทยกันเองก็ ให้พี่น้องติดตามทางช่อง YouTube
ครับ
นิทานก้อมสีคันโซ่
ครับบ่แม่นว่าจะมีแต่ผลงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับพี่น้องครับ ยังคงมีต่อเนื่องครับ
นี่บ่ได้ตั้งท่าบ่ได้หยังคือเว้ากันม่วนๆหมายว่าอยากให้สมาชิกรู้จักว่าการถ่ายทำนิทานก้อมมันเป็นจังได
ครับผมครับ
อยากให้ทุกคนว่าที่บ่เคยเห็นว่าเออถ่ายแบบนี้เด้ออาจารย์ศรีเราถ่ายผู้เดียวเราถ่ายจังได
ครับ
ตั้งเทียเบิ่งคือยังเราถ่ายอยู่สามกล้องพุ่น
ครับ
กล้องเดียว
ถือว่าเป็น
ถ่ายไปได้นะ
ครับ
เอาไม่อยู่หั่นล่ะครับง่ายๆครับ
ครับสุดท้ายเนาะครับเนาะขอบคุณพี่น้องสุบองสุวรรณเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไว้ไปชมพร้อมกัน ผมก็จะได้รับชมพร้อมพี่พร้อมน้อง หาไปเบิ้งในช่องอาจารย์ศรีผมก็จะหาเบิ้งเจ้าของ
ครับ
ผมยังไม่เห็นเลย
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ถ่ายแล้วเอากล้องไปกลับรถเลยผมว่าอาจารย์ว่าสิขอเบิ่งงาน
บ่เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่งงานครับ
ครับ
ทารุ่นพร้อมกันครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่น้องครับเอาไว้ทารุ่นพร้อมกัน
หรือว่าไปเบิ้งได้ตอนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะดูได้ตอนนี้เลยนะครับ ที่ช่องนิทานก้อมสีคันโซ่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสุหมองสุวรรณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ